สวัสดีครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับท่านครับศูนย์รวมแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโททุกรุ่นทุกรายการมัดรวมพระใหม่ยอดนิยมหลายๆครูบาอาจารย์นะครับ หารายการไหนอยู่นะครับสนใจรายการไหนก็ทักมาโทรมาสอบถามได้ไม่เช่าหาไม่ว่ากันครับพี่ๆครับไม่เช่าหาไม่ว่ากันวันนี้ก็มี ขุนแผนนะครับเป็นรายการหลุดจองนะครับหลุดจองลูกค้าไม่โอนยอดนะครับสั่งมาแล้วก็ไม่โอนยอดไม่รับผิดชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับหลวงปู่เลือกเจ้าของนะครับรายการนี้เป็นขุนแผนนะครับขุนแผนเหนือดวงที่รายการนี้จะสร้างเพียงแปดรายการเท่านั้นนะครับเป็นแปดเนื้อเท่านั้นพี่รายละเอียดตามนี้เลยรวมกันแล้ว แปดพันสามร้อยสิบเอ็ด องค์บนโลกนะครับก็จะเป็นแบบ ตัวนี้ก็จะเป็นเลี่ยมกันน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเข้า รับชมดูรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนนะครับขุนแผนเหนือดวงรายการนี้นะครับวัตถุประสงค์ดีมากขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะพี่นะ วัตถุประสงค์นะฮะก็คือเพื่อสมทบทุนนะครับในการศึกษานะครับให้นักเรียนยากไร้และขาดทุนทรัพย์นะครับประเภทเรียนดีแต่ยากจนนะครับก็จะสร้างโดยสมาคมศิษย์เก่านะครับโรงเรียนนวมินทราชูทิศสตรีวิทย์สองนั่นเองนะครับก็มีการปลุกเสกอยู่หกวาระนะครับวาระแรกพระอาจารย์ต้อมนะครับวาระที่สองหลวงปู่เวิร์นวาระที่สามพระครูสุริยันนะครับ วาระที่สี่หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกที่ธรรมอุทยานนะครับแล้วก็พระอาจารย์ลินวัดป่าดอนบ้านเถื่อนนะครับดูวาระที่หกวาระสุดท้ายพระอาจารย์แจ้พระครูสุริยันรวมๆกันนะพี่นะต้องบอกว่าน่าเก็บน่าใช้พุทธคุณมากนะครับขุนแผนรุ่นนี้นะพี่นะที่เหลือนะครับที่เหลือมาแบ่งปันณตอนนี้นะครับเป็น รายการที่สี่ว่านเครือเขาหลงนะครับ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า องค์บนโลก เครือเขาหลงก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเครือเขาหลงก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับท่านใดหาไว้เก็บนะครับใช้พุทธคุณกันไม่ว่าจะเป็นด้านเมตตามหาเสน่ห์เจรจาค้าขายคนรักคนหลงครบจบที่เดียวพี่ เป็นขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผนเหนือดวงนะครับพี่ชื่อดีมากนะฮะนี่คือเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยพี่มาแบบนี้เลย รุ่นเหนือดวงนะครับองค์นี้ก็จะเลขโค้ดรันนัมเบอร์หนึ่ง หนึ่งหกเก้า หนึ่งหนึ่งหกเก้าแบบนี้เลยไม่ผ่านการใช้งานนะพี่นะไม่ผ่านการใช้งานเป็นแบบนี้พระนี้อยู่ นะครับจะแบบนี้รับประกันพระแท้ รับประกันแท้มาตรฐานแน่นอนพี่ การันตีพระแท้โดยหนึ่งหกแปดพี่เอาไปแล้วไม่แท้ยินดีเต็มจำไม่ว่าจะเป็นพระพระเก่าที่ออกผม ครับนอกจากว่าฟังนะครับจากว่าผมบอก ได้รับประกันวัดตาวัดใจนะครับอย่างเป็นพระบ้านวัดตาวัดใจตอนนั้นจะไม่ได้รับประกันแท้ให้นะครับแต่ถ้าพระใหม่ยอดนิยมที่ออกจากมือที่ผมการันตีรับประกันให้แล้วเอาไปเช็คแล้วไม่แท้ยินดีคืนเต็มจำนวนไม่ต้องห่วงนะครับพี่ๆครับที่เช่าหาวัตถุมงคลกับผมนะครับไม่มีงอแงคืนเต็มจำนวนแน่นอนนะครับคืนเต็มจำนวนแน่นอนรายการนี้นะครับมีแบ่งปันอยู่นะครับเหลือสององค์นะครับเหลือสององค์นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับเป็นพระหลุดจองจากลูกค้านะครับอีกองค์ก็อีกองค์เลขสวยนะครับเลขหนึ่งเจ็ดสามอีกองค์เลขสวยมากเลขหนึ่งเจ็ดสามพี่นะครับเลขหนึ่งเจ็ดสามนะฮะนี่มีอยู่สององค์นะครับหลุดจากลูกค้านะพี่นะหลุดจากลูกค้าโอนแล้วเอ๊ะจองแล้วจองแล้วไม่รับนะครับแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่าทำบ่อยๆนะครับเพราะว่าพระมันติดมือ <laughs> อ่ะไม่ว่ากันหลวงปู่เลือกเจ้าของพี่นะครับต้องบอกว่าปลุกเสกตั้งหกวาระนะพี่นะปลุกเสกตั้งหกวาระนะครับคู่ควรมากกับผู้ที่เอาไปใช้พุทธคุณนะครับแล้วก็เอาเหอะถ้าไม่เกิดกับตัวนี้ไม่รู้หรอกว่าพุทธคุณจะเป็นยังไงพี่ถ้าไม่เกิดกับตัวไม่เกิดปาฏิหาริย์กับตัวนี้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามนะครับเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่เลยมีรายการจัดสร้างมีกี่องค์ต่อเนื้อแบบนี้นะครับดูก็มีหลวงปู่มหาศิลาปู่เวิร์นแบบนี้นี่พระอาจารย์ต้อมพระครูสุริยันโหเยอะเยอะมากดูด้านหลังดูด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับพระอาจารย์แจ้นะฮะเป็นปลุกเสกวาระที่หกนะครับขึ้นชื่อทั้งนั้นเลยพี่ครูบาอาจารย์ที่ขึ้นชื่อนะครับท่านใดหาอยู่นะครับเอาไปใช้พุทธคุณนะครับช่องทางการติดต่อตามนี้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม นะครับเป็นขุนแผนเหนือดวงนะครับขุนแผนเหนือดวงเก็บเงินปลายทางบวกหนึ่งร้อยนะครับเก็บเงินปลายทางบวกหนึ่งร้อยนะครับอ่าดูกันดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับค่อยตกลงนะครับค่อยตกลงโทรมาสอบถามดูก่อนนะครับโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับ